สำหรับตอนนี้ ก็ขอได้โปรด ฟังโทษที่ละเมิดวินัย เพราะว่าตามธรรมดาที่การประพฤติปฏิบัติ มักจะได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์ที่มีอาการเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ สั่งสอนกันให้ประพฤติชั่วอยู่เสมอ โดยที่แนะนำกันว่าอาบัติเล็กน้อยเช่นอาบัตินิสกีปาจิตตีก็ดี ทุพภาสิตก็ดี เป็นอาบัติเล็กน้อยมาต้องเขาแล้วก็แสดงอาบัติได้ หมายความทั้งหมดโทษ แต่ความจริงการแสดงอาบัตินี้ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังต้องมีอาบัติสำหรับแสดงก็แสดงว่ายังมีความชั่วอยู่มาก สำหรับคนชั่วลองไปถามชาวบ้านเขาดูทีหรือ ว่าเขาอยากจะให้ข้าวให้น้ำกินไหม การบูชาเนี่ยเขาบูชาความดีกัน เขาไม่ได้บูชาความชั่ว ที่เขาเห็นว่าเรานุ่งผ้าเหลือง โกนหัว ถือหม้อคอรุ่นบิณฑบาตเขาคิดว่าเราดีเขาจึงได้ให้กิน ท่านี้ถ้าเราประพฤติชั่วจะเป็นยังไง ก็ขอนำเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสไว้ ความมีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับยับยั้งอยู่ที่เมืองสาวัตถี องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงปรารภเรื่องของสุวรรณมัจฉาคือปลาทองให้เป็นเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ถึงได้นำวัตถุนิทานนี้มาคือเรื่องราวที่ปรากฏมาแล้วเฉพาะพระองค์ ท่านกล่าวว่าในการแห่งศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป สมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูดับขันธนิพพานไปแล้ว ก็มีมานพสองคนพี่น้อง นี่หมายความว่าพระพุทธกัสสปท่านนิพพานไปแล้ว มีมานพสองคนพี่น้อง ออกบวชในพระพุทธศาสนา ประกาศตนว่าเป็นพระ เวลาที่ออกบวชจริงๆออกบวชด้วยศรัทธา มีความเลื่อมใสจริงๆอยากจะเป็นพระกับเขาอยากจะประพฤติดีอยากจะประพฤติชอบ แต่เหมือนเหมือนกับพระของเราเวลานี้เนี่ยเวลาบวชก็อยากจะประพฤติดีอยากจะประพฤติชอบ แต่ถ้าว่าบางทีบวชเข้ามาแล้วไม่ได้มองดูตัวเองเป็นสำคัญ เข้าใจว่าความประพฤติชั่วเป็นการประพฤติดี ยังตินั่นยังตินี่ยังติโน่น คนมักตินี่เป็นคนเลวไม่ใช่คนดี การจะติของอื่นจงอย่าติถ้าจะติก็ติตนเอง อารมณ์ที่ต้องการติก็เพราะใจเราเลวเราจึงต้องการติ ความเรื่องนี้มีอยู่ว่าในบรรดามานพที่ออกบวชสองพี่น้องเป็นพระนี สำหรับท่านผู้เป็นพี่มีนามว่าท่านโสธนะภิกขุ ส่วนท่านผู้น้องมีนามว่า กปิละภิกขุ เมื่อภิกษุทั้งสองออกบวชแล้วไม่นานนัก ท่านมารดาของท่านมีนามว่า นางสาธนี แล้วก็น้องสาวของท่านซึ่งมีนามว่า นางสาวตาปนา ก็พากันออกบวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา เวลาที่จะออกบวชก็ออกบวชด้วยศรัทธาเลื่อมใสจริงๆเหมือนกัน นี่เป็นอารมณ์แรกเขาบอกที่เขาออกบวชเขาบวชด้วยศรัทธา นี่ขณะที่บวชเข้ามาแล้วบรรดาภิกษุทั้งสองท่าน การบวชแล้วก็อุตส่าห์ปฏิบัติทำวัดปฏิบัติแก่พระอุปัชฌายะ และครูบาอาจารย์ตามธรรมเนียมของภิกษุเป็นอย่างดียิ่ง คือว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกอย่าง วันหนึ่งหลังจากที่ได้ทำวัดปฏิบัติแล้ว ก็ได้กราบเรียนกับพระอุปัชฌายะขึ้นว่า ท่านขอรับ ธุระในพระศาสนานี้มีอะไรเป็นที่สำคัญบ้างขอรับ ท่านอุปัชฌาย์ได้รับฟัง ก็จึงได้ถามว่านี่คุณ คุณยังไม่รู้หรือ เมื่อคุณยังไม่รู้ผมก็จะบอกให้ฟัง แล้วท่านก็สั่งสอนต่อไปว่า ธุระสำคัญในพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้มีอยู่สองอย่าง คือคันธธุระหนึ่ง ได้แก่การเล่าเรียนพระพุทธพจน์บทพระบาลีคือพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ในหนึ่ง หรือว่า ทุกกนิกายอย่างหนึ่ง คำว่าทุกกนิกายนี่หมายความว่าทำงานทุกอย่างที่เป็นงานส่วนกลางระหว่างของสงฆ์ต้องทำอย่างนี้ชื่อว่าเป็นคันธธุระเป็นกิจที่พระจำจะต้องทำ แล้วก็รายการที่สองวิปัสสนาธุระ ได้แก่การพิจารณาสังขารคือขันธ์ห้า ได้แก่พิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นปัจจัยของความทุกข์ และก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อย่ายึดถือมัน อย่ายึดถือร่างกายของเราด้วยอย่ายึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยอย่ายึดถือสิ่งหนึ่งสิ่งใดทุกอย่างในโลกนี้ด้วยวางภาระใส่หมดจัดว่าเป็นสังขารุเปกขาญาณ ทางจิตให้สงบมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทางนี้ก็เพื่อความหลุดพ้นจากกองกิเลสอันนี้เป็นประการหนึ่งจัดเป็นวิปัสสนาธุระ ท่านนี้กล่าวต่อไปว่าธุระทั้งสองประการนี้มีความสำคัญมาก เป็นหน้าที่โดยตรงของบรรดาภิกษุสมณเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจะต้องปฏิบัติอย่างยิ่ง เมื่อท่านทั้งสองได้รับฟังคำของท่านอุปัชฌาย์แล้ว สำหรับท่านผู้เป็นพี่ ก็คิดว่าคือท่านโสธนภิกขุ จึงได้มีความคิดในใจว่าเราเนี่ยอายุมากแล้ว ควรที่จะบำเพ็ญวิปัสสนาที่วิปัสสนาธุระดีกว่า แล้วก็อุตส่าห์ปฏิบัติพระอุปัชฌายะครูบาอาจารย์จนครบห้าพรรษา ความจริงห้าพรรษานี่เขาเรียกว่านิสัยมุตตกะพ้นจากการที่รับคำสั่งสอนได้แล้ว เป็นอิสระได้ แต่ถ้าว่าเมื่อบวชครบห้าพรรษาแล้วยังไม่ประพฤติดีไม่ประพฤติชอบก็ยังต้องอยู่ในโอวาทอยู่เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่โต ท่านกล่าวว่าเมื่อครบห้าพรรษาแล้วพอที่จะไปอยู่แต่รูปเดียวได้หมายความศึกษาปริยัติปฏิบัติครบถ้วนทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติต้องมีความรู้ครบถ้วน จึงได้เรียน เข้าไปเรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระอุปัชฌายะ ขอให้อุปัชฌายะสั่งสอนวิธีปฏิบัติสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา เป็นนั้นว่าเมื่อท่านเข้าไปหาพระอุปัชฌายะแล้วขอศึกษาจนครบ แล้วก็กราบลาท่านพระอุปัชฌายะเข้าไปสู่ป่า ก็พยายามบำเพ็ญวิปัสสนาธุระอย่างอุกฤษ คำว่าอย่างอุกฤษก็คือไม่ละในอารมณ์ของท่านอารมณ์ท่านไม่ละ ทรงอารมณ์ภาวนาพิจารณาไว้ตลอดเวลาไม่ยอมให้นิวรณ์ห้ามประการเข้ามายุ่งเข้ามายุ่งกับจิต แล้วก็กล่าวโทษตำหนิติตัวเองอยู่เสมอมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูก จำให้ดีนะฟังแล้วก็จำ ท่านเมื่อท่านเรียนอย่างอุกฤษแล้วก็ไม่ช้าไม่มีความอะไรในชีวิตและร่างกายนี่จำไม่ดีนะ ท่านไม่มีความอาลัยในชีวิตและร่างกายว่าชีวิตและร่างกายนี้มันไม่จีรังยั่งยืนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันจะตายเมื่อไรก็เชิญ เมื่อมันจะตายมันจะพังเมื่อไรนิพพานย่อมเป็นที่ไปของเรา ถ้ารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาเสร็จแล้วความอะไรในชีวิตมันก็ไม่มี เราศึกษาพระธรรมวินัยกัน ปฏิบัติสมถวิปัสสนาธุระกันก็เพื่อความดับไม่มีเชื้อคือการตัดอะไรในชีวิตเท่านั้น อารมณ์ที่จะตัดอะไรในชีวิตได้ก็มีอารมณ์รักธรรมดาคือยอมรับนับถือกฎของธรรมดา อย่าไปสนใจแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆให้มากนัก ไอ้เรื่องที่จะทำให้ถูกใจเราทุกอย่างมันไม่มีถ้าใจเราเลว แต่ว่าถ้าใจเราดีสักอย่างเดียว ทุกอย่างในโลกมันไม่มีอะไรผิดใจเรา เพราะว่าเราทราบว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นอนุว่าต่อมาท่านก็บรรได้บรรลุอรหัตผล คือบรรจบกิจทางพรหมจรรย์ท่านได้บรรลุอรหัตผลภายในไม่ช้า เมื่อท่านเป็นอรหันต์ได้เป็นพระอริยบุคคลในพุทธสูงสุดในพุทธศาสนา นี้คุยกันต่อไปสำหรับพระน้องชายที่ชื่อว่ากปิลาภิกขุ เมื่อพระอุปัชฌายะอบรม บอกธุระสำเร็จการในพุทธศาสนาแล้ว เธอจึงคิดว่าตัวเรายังเป็นคนหนุ่ม นี่ความประมาทเกิดขึ้นแล้วคิดว่าคนหนุ่มมันไม่ตาย ควรที่จะเรียนคันถธุระคือเล่าเรียนพระพุทธวจนะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียก่อนดีกว่า เรื่องวิปัสสนาต่อไปเมื่อแก่แล้วจึงค่อยทำสำหรับท่านกบิละนี่มีความประมาทมาก คิดว่าเราหนุ่มยังไกลต่อความตาย รอแก่เสียก่อนจึงค่อยเรียนวิปัสสนาธุระ เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงได้เรียนคันถธุระ หมายถึงว่าศึกษาพระธรรมวินัย จนจบพระไตรปิฎก ในไม่ช้าก็มีชื่อเสียงปรากฏเรื่องลือ ว่าพระองค์นี้จบพระไตรปิฎกอย่างสมัยนี้ที่ก็เรียนจบเรียนเก้าประโยคบ้าง เป็นปริญญาอะไร เอ็ม เอ เอ็ม แซด อะไรพวกนี้นะ ผมไม่ได้ตำหนิท่าน หมายความว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยมีกันเวลานี้มีพระจบปริญญาทางพระศาสนาเยอะ ผมก็โมทนา จบปริญญาเก้าประโยคก็เยอะผมก็โมทนา เพราะว่าท่านมีวิริยะอุตสาหะดี เพราะว่าการปฏิบัติในเขตพระพุทธศาสนานี้ถ้าเราขาดปริยัติปฏิบัติมันก็แย่ และในการต่อมา ก็มีภิกษุสมณเณรมาสมัครเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมาย ลาภสักการะก็ย่อมเกิดขึ้นมากเป็นของธรรมดา เมื่อท่านจะว่าจะกล่าวสิ่งใด ก็ไม่มีใครเขาคัดค้านถือว่าท่านเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก คำว่าทรงพระไตรปิฎกคือจำพระไตรปิฎกได้เขาเรียกว่าเสือกระดาษ เพราะถือว่าเป็นผู้มีความรู้นี่ก็ไม่มีใครเขาคัดค้าน ภายในไม่ช้าท่านกปิลภิกขุ ก็ถูกโลกธรรมเข้าครอบงำ ทำให้กลายเป็นคนผู้เมาในความรู้ ลาภเกิดขึ้นมาก ติดใจในลาภ ยศถาบรรดาศักดิ์ เขายกย่องให้เป็นผู้ใหญ่ติดในความเป็นใหญ่ คำสรรเสริญเยินยอเกิดขึ้นติดในคำสรรเสริญคิดว่าตนเป็นผู้เลิศ ความสุขเนื่องจากการสรรเสริญเยินยอลาภสักการะการยกย่องเกิดขึ้นนี่เป็นโลกธรรมเป็นปัจจัยให้ลืมตัว แล้วท่านก็เลยเมา เพราะใจมันชอบเมาอยู่แล้วเมาในความรู้หนักยิ่งขึ้น โดยท่านมีความสำคัญตนว่าเป็นอติบัณฑิต คือบัณฑิตชั้นยอด นี่ว่าใครเนาะที่จะมีความรู้ใครจะวิเศษกว่าฉันนี่มีไหม ฉันคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้มีความรู้ชั้นยอดมีความรู้เลิศ เวลาที่จะพูดจะสั่งจะสอนบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือบุคคลทั้งคณะ ก็ชักจะไม่คำนึงถึงบาลีหลักฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งหมด เรื่องคำสอนพระพุทธเจ้าถือว่าไม่สำคัญของฉันนี่แน่ ตีความในพระธรรมวินัยเอาเอง ด้วยปัญญาที่เป็นปุถุชนคือเป็นคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส เรื่องพระธรรมวินัยเนี่ยท่านทั้งหลายต้องระวังนะครับ ถ้ากำลังจิตของเราเป็นปุถุชนนี่มันตีความหมายไม่ค่อยได้ถูก ถึงแม้ว่าจะมีความรู้ด้านปริยัติมาขั้นใดก็ตามนะมันยัดไม่เต็มหรอก เพราะปริยัติเป็นด้านของวัตถุ และข้อวัดปฏิบัติเป็นนามธรรมอันนี้ต้องมีความเข้าใจ หนังสือเล่มเดียวกันถ้าจิตเรายังหยาบอ่านแล้วมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง ถ้าจิตเราละเอียดอ่านแล้วมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งอันนี้ต้องสนใจให้ดี ท่านใช้ปัญญาที่เป็นปุถุชนของท่าน ท่านบอกว่าก็เป็นธรรมดา เพราะว่าพระพุทธพจน์บทพระบาลีคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ย่อมทรงไว้ซึ่งภาวะอัศจรรย์และลึกซึ้งหนักหนานี่ตามพระบาลีที่กล่าวอย่างนี้ ยากที่ปัญญาของชนชนธรรมดาหรือปุถุชนธรรมดา จะตีความเอาได้ด้วยสุตตมยปัญญาหมายความฟังฟังมาแล้วใช้ปัญญาพิจารณาให้เข้าถึงมันยาก แล้วจินตามยปัญญาหมายความเอามาคิดด้วยอารมณ์ที่เกลือกกลั้วไว้ด้วยกิเลสนี่เข้าใจยาก ใช้ถูกต้องไม่ได้ฉะนั้นเมื่อท่านกปีละภิกขุ ผู้ซึ่งแม้จะเล่าเรียนจบพระไตรปิฎกมาแล้วก็ตาม แต่ก็เป็นแต่เพียงว่ามีปัญญาแค่สุตตมยปัญญาคือปัญญาเกิดจากการฟังที่เราเรียกกันว่าสัญญา จินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการจำที่เรียกกันว่าสัญญา มันไม่ใช่เป็นปัญญานี่มันเป็นสัญญา หาได้ขึ้นถึงขั้นภาวนามยปัญญาไม่นี่เรื่องภาวนาคือการใคร่ครวญพิจารณาเป็นเรื่องใหญ่ จำเป็นจริงๆที่จะต้องปฏิบัติให้ได้ อันเป็นปัญหาที่แท้จริงเด็ดขาดคือไม่สามารถจะเอาเข้าใจปัญหาที่แท้จริงเด็ดขาดได้ เวลาสอนก็สอนตามชอบใจของตนตีความหมายเอง บางการก็ตีความในพระธรรมวินัยผิดพลาด เวลานี้แถมหลอกลวงด้วย ในการใดเมื่อท่านตีความหมายพระวินัยผิดพลาด ย่อมจะถูกพระภิกษุสงฆ์ผู้มีความฉลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยนั้นทักท้วง และท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ดูเวลาก็หมดแล้วนี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ทุกท่านที่ประพฤติดีประพฤติชอบตามระบอบพระธรรมวินัยสวัสดี